ค่ะเราจะมาดูกล้องยากันต่อเลยนะคะ กล้องยาของ มาสด้า 1300 นะคะ โอเค แกะรีวิวเลยนะคะ ตัวนี้ ก็จะ ซองเขาก็จะเก่านิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เป็นสินค้าใหม่ค่ะ เพิ่งแกะออกมานะคะ ก็จะมีนะคะรูยึด2รูนะคะ ก็หัวน็อตเดี๋ยวมาดูหัวน็อตน่าจะ10 มิลเดี๋ยววัดดูก่อนนะคะ10 มิลนะคะ หัวน็อตลูกหมากตรงนี้10 มิล แล้วก็รูยึด10 มิลนะคะโอเคเท่ากันเลยทั้งสองนะคะ500 บาทนะคะตัวนี้